สวัสดีจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บแซ่บ มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวเมนูบ้านๆ ของเรานี่ ตำถั่วใส่บักกอก เคล็ดลับตำแซ่บๆ เหมาะขนาด ปลาช่อน ปลาช่อนส่งตรงจาก LA ปลาหวาน นี่ ที่กรุง ที่รอ กากหมูเจียวเอง ใส่มะกอกหวานหวาน เคล็ดลับง่ายๆ ถ้าอยากอร่อยตำใส่น้ำตาลปี๊บ แซ่บ คิดอยาก วันนี้ก็ฝนตกนะเนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อร่อย เป็นเมนูที่แบบเข้ากันมากจ้ะทุกคน ปลาหวานมีงา ตำถั่ว ตำบักหุ่งเบื่อแล้ว กินตำถั่วมาเนี่ย ก็อยากจะบอกว่า ตำถั่วถ้าอยากอร่อยนะ พี่น้อง น้ำตาลปี๊บอย่าขาด น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่าน้ำตาลทราย มะกอก มะกอกนี่อัดฟรีซ จิหล่อ จิหล่อนี่ก็อัดฟรีซคั่ว ป้าหวานมีงานอยู่แซ่บๆ ที่รอใส่แบบนี้พี่น้อง เนี่ย กินมันเนี่ย อุ้ย <coughs>